ไบเล่ความสุขรสผลไม้
ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะแน่นอนช่วงนี้เราจะไปเจาะลึกเรื่องราวที่เป็นประเด็นสุดๆ นั่นก็คือภาพยนตร์ Yes or No สองจุดห้า โอ๊ยกลับมาเพื่อรักเธอนะคะ วันนี้สาวออมเนี่ยอย่างที่บอกว่าจะพาไปคุยกับทีมนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับด้วย จะเป็นไงติดตามกับสาวออมเลยดีกว่ากับช่วง E Insight ค่ะ
ไปครับ
กลับมานะคะช่วงนี้ค่ะอยู่กับออมค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาพูดคุยกันคราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่หลายคนจับตามองเลยนะคะ Yes or No สองจุดห้า กลับมาเพื่อรักเธอค่ะ และแน่นอนนะคะ มีทั้งผู้กำกับ แล้วก็นักแสดงที่มาพูดคุยกับออมในวันนี้ค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นให้แต่ละท่านแนะนำตัวกับคุณผู้ชมกันก่อนนะคะ เริ่มจากใกล้ๆออมเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็นันนะคะ รับบทเป็นพีรการค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ Hongyok ค่ะ รับบทเป็นฟ้าค่ะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับกีรตินาคอินทนนท์นะครับ เป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้ครับ
ผู้กำกับนะคะนึกว่านักแสดงแล้ววันนี้
รับบทเป็นอะไรคะ
ตัวกัน
รับบทผู้กำกับ
รับบทเป็นผู้กำกับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะปีเก้ค่ะ รับบทเป็นพิมรดาค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะติ๊นานะคะ ในเรื่องรับบทเป็นวายค่ะ
นี่นะคะต้องถามเลยค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ หลายคนจะเอ๊ะเป็นภาคต่อหรือเปล่า เพราะว่าเขามีตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองแล้วก็กระแสการตอบรับดีมากๆเลย ก็เลยมี สองจุดห้า ยังไงคะถามพี่ทิมเลยค่ะ
ค่ะคือเรื่องราวในภาค สองจุดห้า นี่เป็นเรื่องราวใหม่ คือมันไม่ได้ไม่ได้ต่อหรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับหนึ่ง สองนะครับมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเรื่องที่แยกออกมา แต่ว่ายังคงคอนเซปต์เป็นหนังประเภทนี้อยู่ประเภทหญิงรักหญิงครับ
ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นใครไม่ได้ดูภาคหนึ่งภาคสองไม่เป็นไรมาดูภาคนี้เข้าใจได้หมด
ใช่ครับ
นี่นะคะ แล้วก็ตัวแสดงก็มีการปรับเปลี่ยนอย่างติ๊นาเองนะ แน่นอนว่าภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองอ่ะโอ้โหกรี๊ดกันมากๆชาวจีนก็กรี๊ดชาวไทยก็กรี๊ดนะคะมา สองจุดห้า แล้วปรับเปลี่ยนตัวละครเป็นใครยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะคือจะคือถ้าแฟนๆมาดูเรื่องนี้ก็จะแบบลืมภาค ภาคหนึ่งภาคสองไปเลยเพราะภาคนี้เล่นเป็นแบบ character ที่โตกว่าเดิมด้วยค่ะ แล้วก็จะไม่เล่นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเหมือนแต่ก่อนละอันนี้เราก็จะแบบเหมือนจริงจังกับความรักเป็นคนที่มั่นคงความรักอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเป็นคนที่มีอะไรในหัวตลอดเวลา
บอกว่ามีการแบบเปลี่ยนคู่ด้วยคู่ใครในเรื่องนี้
ในเรื่องนี้จริงๆแล้ว คือตัวของวายเองก็แบบว่ายังคงรักพิมพ์อยู่ ซึ่งก็คือปีเก้อะค่ะ
ปีเก้นะคะน้องใหม่มาเลยปีเก้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเล่นกับติ๊นาเขาแบบมีกระแสการตอบรับดีแบบนี้เราเกรงบ้างไหมคะ
ตอนแรกก็กดดันค่ะเพราะว่าแบบเหมือนเราเป็นแฟนคลับพี่เขาอยู่แล้วแล้วก็ได้มาได้มาเล่นคู่กัน
เป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วด้วย
เป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วแบบก็ก็กรี๊ดแล้วก็แบบรู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์ของ Yes or No เหมือนกัน
นันเป็นไงบ้างคะภาพยนตร์เรื่องแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ถือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเนาะแล้วก็ได้ผู้กำกับดีๆพี่ทิมที่คอยแบบทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเออมันง่ายไปหมดอะคือแต่ละฉากแต่ละซีนก็คือตอนแรกก็อาจจะเกรงกันบ้างโดยเฉพาะติ๊นาคือยังไม่เคยเจอกันเลย อะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบเฮ้ยเขาหล่ออ่ะเราเกรงในความหล่อนิดนึงตอนแรก
เราเขินไปด้วยเลย
ตอนแรกเราก็เขินไปด้วยแล้วก็เอ๊ะยังไงดีฉากแรกที่เข้าด้วยกันก็คิดคิดอยู่นานพอสมควรค่ะแต่ว่า
คิดอะไรคะ
คิดว่าจะเล่นยังไงเพราะว่าในชีวิตจริงเราคงไม่เคยแบบแบบเป็นลักษณะเดียวกันแล้วมาแบบว่าอยู่ใกล้กันขนาดนี้มันก็ขนลุกแบบเหมือนเหมือนเหมือนพี่ทิมต้องไปเอ่อเอาหน้าชิดกับผู้ชายสักคนนะคะ
พี่ทิมบอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอผ่านฉากแรกที่ยากที่หินไปได้ก็โอเครอด
Hongyok ล่ะคะเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ เห็นบอกว่าเราเนี่ยต้องแบบว่าเข้ากับหลายคนมีซีนอารมณ์ด้วย
ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่าสนุกดีค่ะ เป็นเป็นเรื่องที่ทำให้เราหลงรักการแสดงจริง ๆ เพราะว่าส่วนตัวพี่ทีมพุ่มกับต้องบอกว่าขอบคุณมากเลยที่แบบว่าไม่ดุเลยจริง ๆ พี่ทีมแบบว่าใช้ความแบบความเข้าใจสอนพวกเราทุกคนฉากนี้ตัวละครคิดแบบนี้นะใจเย็นๆค่อยๆคิดทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะค่อยๆเล่นออกมาแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราเข้าใจแล้วก็เริ่มสนุกกับมันจริงๆอะค่ะ
พูดถึงอีกหนึ่งกระแสข่าวไปที่ติ๊นากันบ้างนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็ติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กเห็นบอกว่ามีเพื่อนสาวคนสนิทมีการโพสต์ข้อความแบบตัดพ้อน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออติ๊นาเองเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็
ได้เห็นข่าวนี้บ้างไหม
เห็นเพิ่งเห็นข่าวมีคนส่งมาให้ดูตอนเช้าแล้วว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กแต่ว่าคือเราก็ยังไม่ได้เช็คข้อความ message นั้นเลยว่าเฮ้ยเขาอัพจริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนะคะก็ต้องอาจจะมาเช็คกันอีกทีว่าเอ๊ะเป็นยังไงจริงๆแล้วเราสนิทกันแค่ไหนอะคะ
คือจริงๆแล้วส่วนตัวแล้วติ๊นาแบบโตมาด้วยแบบสังคมโรงเรียนหญิงล้วนส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนเป็นผู้หญิงเลย
ค่ะ
ทุกทั้งหมดเพื่อนสนิทเพื่อนไม่ว่าเพื่อนอะไรก็ตามขนาดมหาลัยก็ยังมีแต่แก๊งเพื่อนสาวอะไรเงี้ยก็ก็เลยรู้สึกว่าส่วนตัวแล้วมันก็ติ๊นาไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่า เอ่อพอเราไปใกล้ชิดกับใครอะไรเงี้ยค่ะ ก็คนนั้นก็จะโดนกระแสไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
นะคะ ก็ถือว่ายังเป็นเพื่อนสนิทอีกคนนึง
ช่วงนี้ก็เลยใกล้ชิดกันเองไงคะ
ก็เลยบอกว่าเออมากันเองจะได้ไม่ต้องเป็นข่าวเยอะ นั่นแหละเสนอตัวเลยทีเดียวเอานะคะ แต่ว่านอกจากนี้เห็นบอกว่าติ๊นาจะไปที่ประเทศจีนด้วย
ใช่
รับรางวัลเหรอคะ
เดือนมิถุนายนค่ะก็จะไปรับรางวัลที่เมืองจีนนะคะที่เมืองไหหนานก็จะเป็นรางวัลเอ่อ most เอ่อ most popular vote เป็น Thai Thai actress
ค่ะ
ก็ได้รางวัล popular vote ก็ได้รางวัลนี้มาค่ะ
โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ที่จะได้รับรางวัลนี้ต้องมีแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆ
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆชาวจีนนะคะ ที่สนับสนุน support ติ๊นาตั้งแต่ภาคแรกจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ถามถึงเรื่องของภาพยนตร์นะคะ แน่นอนว่าโอ้โหโด่งดังแล้วก็ไปที่โด่งดังที่ประเทศจีนด้วยสำหรับเรื่องนี้เองอะค่ะมีแผนไหมคะว่าเราจะไปวางการตลาดที่ประเทศจีนนะคะ
จริงๆหนังเพิ่งเข้าวันนี้แต่ว่าที่ผ่านๆมาก็มีเข้ามาคุยนะครับก็มีหลายๆประเทศแล้วครับ
สุดท้ายนะคะ อยากให้ฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าคุ้มค่าแก่การดูขนาดไหนคะเชิญเลยค่ะ
ครับ จริงๆ แฟนๆ ที่ดู หนึ่ง สอง มานะครับมันมันมันเป็นปีเลยกว่าจะมี
ค่ะ
สองจุดห้า ออกมา นี่พอมี สองจุดห้า ออกมาแล้วเนี่ยก็ อย่างน้อยพวกเราเนี่ยตั้งใจเต็มที่ก็คิดว่ามันมันคงไม่ไม่ด้อยไปกว่าภาคหนึ่งภาคสองเข้าไปดูเนี่ยความฟินความจิ้นความสนุกเนี่ยแน่นอนว่าเหมือนเดิม ก็ฝากให้แฟนๆ ช่วยกันติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ
อ่านะคะคุณผู้ชมค่ะคุ้มค่ากับการตีตั๋วไปดูหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะ วันนี้เห็นถึงความตั้งใจทั้งผู้กำกับ แล้วก็นักแสดงขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ